แดงท้องขาวไซส์1 เดือน1 เดือนนิดๆแล้วก็จะมีเป็นเผือกสระบุรีแท้2
ค่ะ
ตัวค่ะ อาจจะใจดีแจกฟรี2 ตัว
<laughs>
ไม่ซื้อก็แจกฟรีเหรอครับ
ไม่ซื้อก็แจกฟรีถ้าคนซื้อหล่อนะคะ หน้าตาดีโอเคใช้ได้อยู่
งั้นผมขอสองตัว
โอเคจัดไปเลยค่ะ เลือกเด่นสุดเลยจะเป็นของลพบุรี โครงสร้างจะใหญ่แล้วสีสันจะสวย บางตัวเวลาโตมันจะออกหงอกหน้าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จตุจักรวันนี้เราจะมาอัปเดตราคากระรอกที่ร้านเจ๊ไลลาค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
กระรอกมาแล้วนะคะ
<chuckles>
เป็นราคาที่ถูกลงแล้วค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ราคาปกติ
ค่ะ
ก็จะมีเป็นหลากสี มีราคาปลีกและส่งนะคะ
ค่ะ อันนี้มีอะไรกันบ้างคะเจ๊ในเนี้ย
ถ้ากรงนี้ก็จะเป็นแดงท้องขาวอะค่ะ เป็นแดงท้องขาวไซส์1
ค่ะ
เดือน1 เดือนนิดๆแล้วก็จะมีเป็นเผือกสระบุรีแท้2
ค่ะ
ตัวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีเทาลพบุรีตัวหนึ่ง
คือข้างในสองตัวนั่นใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะสีชมพูชมพูเขาค่ะ
สีเขาจะแปลกไปเลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อย่างกับเผือกสระบุรีเนี่ยเวลาโตมันจะเป็นขาวเหลืองนะคะ โครงสร้างใหญ่ตัวใหญ่
ค่ะ อ่า ค่ะ
คู่นี้ก็อายุอยู่ประมาณ1 เดือนค่ะ
อ๋อ1 เดือน
ใช่ค่ะ
ค่ะ1 เดือนนี่เขาเริ่มที่จะกินกล้วยอะไรได้หรือยัง
ถ้า1 เดือนนี้ยังไม่แนะนำให้กินกล้วยนะคะ ยังไม่แนะนำให้กินผลไม้
ค่ะ
ให้กินเป็นพวกนมก่อน
อ่า
จะเป็นนมแพะหรือว่าซีรีแลกก็ได้แล้วแต่ทางผู้เลี้ยงสะดวก
ค่ะ ค่ะ แล้วราคาล่ะคะเป็นไงบ้างตอนเนี้ย
ราคาเหรอคะ ถ้าเป็นเผือกนะคะ ถ้าเผือกตอนนี้ราคาส่งจะอยู่ที่700 บาท1 เดือนนะคะ
ค่ะ
ราคาปลีกอยู่ที่ 1,200
ส่งของเจ๊นี่ก็คือ
5 ตัวขึ้นไป
5 ตัวขึ้นไป
ใช่ค่ะ5 ตัวขึ้นไปก็จะได้เป็นในราคาส่งนะคะ ราคาจะถูกลงมาเยอะเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างแดงท้องขาวก็จะมีเป็นไซส์1 เดือนนิดๆ อันนี้ถ้าราคาปลีกเราจะขายอยู่ตัวละ300 บาท แต่ถ้าราคาส่งเราจะส่งอยู่ราคา200
ค่ะ
บาท
ค่ะ
แล้วก็ตัวนู้นก็จะเป็นเทาท้องขาว เป็นไซส์1
ค่ะ
เดือน ไซส์1 เดือนตัวนี้ขายอยู่ที่350 ราคาส่งอยู่ที่300
ค่ะ
ราคาเอาแน่นอนไม่ได้ไหมคะ ไม่คงที่ อายุเยอะแล้วค่ะหลงหลงลืม ช่วงนี้ไม่ค่อยมีผู้ชายนัด มีแต่หมอนัดอย่างเดียวเลย
<chuckles> หายไปหลายเดือนเหมือนกันนะ
หายไป6 เดือนค่ะแต่ว่ายังวนเวียนอยู่ในวงการกระรอกนะคะ
ค่ะ หายไป6 เดือน
เราอยู่เบื้องหลังค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆอยากจะมาสิงลูกค้าทุกคนนั่นแหละ
<chuckles> ช่วงที่ไม่ได้มาก็คือกระรอกไม่มี
มีค่ะ แต่ว่าโดนลูกค้าที่ว่าประจำเลยตัด
อ๋อ อ๋อ ตัดไปก่อนเลยไม่มีมาจำหน่ายที่จตุจักรใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ตัดก่อนใช่ ใช่ค่ะ ตัดทุกอาทิตย์ทุกวัน
อ่า แต่ตอนนี้ก็คือมีเยอะละ
ตอนนี้มีเยอะค่ะแม่ค้าพร้อมบันเทิงกับลูกค้าลูกค้าสะดวกมาบันเทิงกับแม่ค้าที่ร้านได้ตลอดเลยค่ะเสาร์อาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ถ้าอันนี้จะเป็นกระรอกเทาลพบุรีนะคะ จะเป็นไซส์เล็กไซส์จิ๋วเลยไม่เหมาะกับมือใหม่นะคะ
ค่ะ จิ๋วสุดเลย
ตัวนี้ราคาที่เราส่งอยู่ก็คือตัวละ100 บาท
ค่ะ
ราคาปลีกอยู่ที่200 บาทค่ะ
อ๋อลาป้า
มือใหม่ไม่แนะนำนะคะเนี่ยเพราะว่าแม่ค้าขี้เกียจตามไปแบบว่าเอ็นดูเลี้ยงดูยันบ้านค่ะ
<laughs> ค่ะ
มันแนะนำแบบยากมากเลี้ยงยากอยู่
ค่ะ มือใหม่ไม่เหมาะกับมือใหม่
มือใหม่ ไม่แนะนำเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าบอกว่ามือใหม่แล้วอยากได้ของถูกไม่ต้องมาร้านเจเลลานะคะ ไปร้านอื่น เพราะว่าเราไม่ขาย
<laughs> ค่ะ อันนี้ก็สำหรับที่คนที่เคยเลี้ยงเป็นแล้วใช่ไหมถ้าไซส์เล็กเนี้ยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ต้องเหมาะกับแบบมือที่เคยเลี้ยงแล้วอะไรเงี้ยคือเขาจะมีประสบการณ์
ค่ะ ค่ะ
แล้วโอกาสที่น้องจะรอดมันสูงกว่ามือใหม่
ค่ะ อันนี้น้องก็ยังเล็กอะนะ
ใช
ถ้ามือใหม่ก็รับไซส์ที่สำหรับเหมาะกับมือใหม่ได้
่ เป็นประมาณเดือนครึ่งกำลังสวยค่ะ
ค่ะ แล้วถัดมานี่ล่ะคะ
ถัดมาข้างบนนั้นจะเป็นเทาลพบุรีนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นไซส์1 เดือน ราคาส่งก็จะอยู่ที่300ราคาปลีกก็350
ค่ะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นกระรอกสวนหางพวง เป็นกระรอกธรรมดา อันนี้ไซส์เดือนครึ่งเหมาะกับมือใหม่มากๆเลย
เดือนครึ่งก็ตัวใหญ่
น้องไม่มีสีสันแต่ความน่ารักน้องแบบ เต็มอิ่ม ก็คือน่าจะสวยมูทู่ขนก็จะยาวๆเพราะว่าเป็นสวนของเพชรบุรีโครงสร้างจะใหญ่
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ตัวนี้ราคาส่งอยู่ที่200 บาท ราคาปลีกอยู่ที่300
ค่ะ
บาทค่ะ
ค่ะ
แต่กรงนี้ชุดนี้ของลูกค้าค่ะ เขารับไปแล้วค่ะ ก็เลยไม่มีของ
อ๋ออันนี้ก็คือรอส่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ รอส่งค่ะ
ไปไหนคะน้องไปไหน
อันนี้ไปชลบุรีค่ะ
ค่ะ ทางร้านเจ๊เองก็สามารถที่จะส่งให้ลูกค้าได้ทุกจังหวัดนะคะ
ใช่ค่ะ เราสามารถจัดส่งได้ทุกจังหวัดนะคะ ค่าจัดส่งผู้ซื้อต้องเป็นฝ่ายออกเองนะคะ ไม่มีการต่อรองนะคะ
ค่ะ
เพราะแม่ค้าคิดตามความเป็นจริง
ค่ะ
เราไม่ได้คิดแบบเอากำไร
ค่ะ
ส่วนตัวกระรอกแม่ค้าบอกไปลูกค้าสามารถต่อรองได้ให้ได้ก็ให้ให้ไม่ได้แม่ค้าก็ไม่ขาย
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ส่งได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศก็มีเพื่อนบ้านเราก็ส่งได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ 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 เมื่อวานส่งไปกัมพูชามาชุดหนึ่ง
ค่ะ
กรงนี้จะเป็นกระรอกวัยที่อายุประมาณ1 เดือนครึ่งนะคะ เหมาะกับมือใหม่
ค่ะ
แล้วก็เป็นมือเก่าก็คือเหมาะ เพราะว่าชุดนี้คือเราไม่ต้องป้อนนมก็ได้
ค่ะ
น้องสามารถกินเองได้เลย จับเล่นบ่อยๆได้ ไม่มีการเฉามือนะคะ
ค่ะ
ในกรงก็จะมีเป็นกระรอกของลพบุรี ลพบุรีทั้งชุดเลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนไอ้สีชมพูชมพูนั้นก็เป็นของลพบุรีนะคะ แต่เป็นแถวสมอคอนสีมันก็จะออกสว่างสว่างนวลๆโครงสร้างจะใหญ่เหมือนกระรอกภูเขาเลยค่ะ
ค่ะ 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 <laughs> มีน้อง
คือติดมือมาก
ลูน้องจะขึ้นมืออย่างเดียวเลยอ่ะ
คือติดมือมากหิว
มัน
มีจับเล็กๆด้วยนะ <laughs> แงบเล็กๆด้วยนะแต่ไม่ได้เป็นอะไร
อ๋อ ค่ะ
น่ารักน่าเอ็นดู
โอ้ยดูดินี่ขนาดจะจับเข้าไปข้างในนะ แต่ไม่อ่ะ ไม่ไป จะขึ้นมืออย่างเดียว <laughs> ไปละ
ถ้าอย่างในกรงนี้นะคะ ราคาส่งเราจะส่งอยู่ที่350 ราคาปลีกอยู่ที่450
ค่ะ
ถึง 500 บาทค่ะ
ค่ะ มีหลายไซส์หลายราคานะ
ราคาจะขึ้นอยู่กับตามไซส์นะคะ ถ้าขนาด 1 เดือนครึ่งนี่ราคาคือจะสูงนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
เชื่องมาก <laughs>
<laughs> หนู เดี๋ยวนะปีนกล้องอ่ะ <laughs> อ้าวดูดิ ไม่ยอมไปอ่ะ
ติดมือ
ติดมืออ่ะ เอาไงลูกฮะหนูเอาไงลูก เอ้าไม่ลงอีก ลงหน่อยเถอะค่ะ <laughs> โอ้ยตัวนี้ติดมือมากเลยอ่ะ
<laughs>
จะหาอย่างเดียวเลย ราคาก็ยังต่อรองกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ ราคาปลีกต่อรองได้ค่ะ ราคาส่งไม่มีการต่อรองแล้วนะคะแม่ค้าได้50
ค่ะ <laughs>
บาท
ค่ะ ถือว่าตอนนี้กระรอกเยอะหรือยังเดือนมีนาเดือนเนี้ย
ใช่ค่ะ เยอะเยอะมาก แล้วก็เดือนหน้าอีกเดือนหนึ่งก็จะเยอะ
ค่ะ บางช่วงก็ไม่มีเลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้กระรอกก็เริ่มกลับมาแล้ว ราคาก็จะลงนะคะ
ปกติแล้วค่ะ ค่ะ ถ้ากรงนี้นะคะจะเป็นกระรอกแดงท้องขาวก็จะมาอยู่ประมาณ3จังหวัดนะคะ
ค่ะ
มีลพบุรี สิงห์บุรี แล้วก็อ่างทองค่ะสีมันจะคะๆปนๆกัน
ค่ะแต่ละที่ต่างกันไหมคะเจ๊
ต่างสีค่ะ ต่างสีต่างโครงสร้าง
ค่ะ
อย่างกระแดงลพบุรีจะเป็นสีสดนะคะ จะมีอยู่ 3-4 ตัวที่สีสดมากเลย
ค่ะ
ส่วนไอ้แดงออกดำๆเข้มๆเกาะบนกรงนั่นแหละค่ะ อันนั้นจะเป็นกระรอกสิงห์บุรีสีมันจะเข้มกว่า แล้วเวลาโตเต็มวัยโครงสร้างมันเล็กกว่าลพบุรี
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีอ่างทอง อ่างทองก็จะเป็นไอ้ตัวนู้นเลยค่ะ ไหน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 วิ่งมาเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อวิ่งไปนู่นแล้วใช่ไหม
เนี่ย คือสีมันจะปะล้ำปะเหลือก จะไปสวนก็ไม่ไป จะไปแดงก็ไม่ไป เวลาโตมันก็คือจะออกส้มๆ ท้องขาวหน้าขาว
ค่ะ
โครงสร้างก็คือเล็ก
อืม
ก็คือเด่นสุดเลยจะเป็นของลพบุรี โครงสร้างจะใหญ่แล้วสีสันจะสวย บางตัวเวลาโตมันจะออกงอกหน้าขาวหน้านวลเหมือนคนปะแป้ง
ค่ะ อ๋อ แต่ละพื้นที่ก็ต่างกัน
ใช่ค่ะ แต่ละพื้นที่ต่างกันลพบุรีนี่ขนจะยาวสุดใช่
ค่ะ สีโครงสร้าง
แล้วก็ราคานะคะ
ค่ะ
ราคาส่งของเราถ้าเป็นแดงลพบุรีเราส่งอยู่300 บาท
ค่ะ
ราคาปลีกอยู่ที่400 แต่ถ้าเป็นแดงสิงห์บุรีอ่างทองเราจะส่งอยู่แค่250ต่อ1 ตัว
ค่ะ อ๋อค่ะ
ราคาปลีกก็จะอยู่350 300ค่ะ
ราคาต่างกันด้วย
ใช่ค่ะ ราคาต่างกัน
ค่ะ
เหมาะกับมือใหม่ค่ะ ชุดข้างบนนี่จะเป็นไซส์1 เดือนครึ่งนะคะ
ค่ะ
มือใหม่เลี้ยงได้มือเก่าเลี้ยงดีค่ะ
ค่ะ
จะไม่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายท้องเสียเป็นหวัด
กำลังน่ารัก
ก็คือจะไม่มีโอกาสแบบมีปัญหาตรงนั้นเลย พ้นจุดตรงนั้นไปได้เลยค่ะ
ค่ะ ประมาณเดือนครึ่งใช่ไหมที่ว่าจะปลอดภัยสำหรับน้องแล้ว
เดือนครึ่งกำลังดีมากเลยใช่ เล่นบ่อยๆก็ได้ไม่เฉามือ
ค่ะ กำลังน่ารักเลยนะไซส์นี้
สอบถามครับคำว่าเฉามือคืออะไรครับ
ค่ะ เฉามือก็คือเกิดจากกระรอก1 เดือน หรือว่าไม่ถึง1 เดือนนะคะ คนซื้อเอามาเล่นบ่อย มันจะเฉามือคือจะกลายเป็นเหมือนกระรอกซึมเศร้ากระรอกไม่แข็งแรงไม่เดินไม่เหินค่ะ
เพราะ
มันก็มีโอกาสป่วยสูง แล้วถ้าเกิดว่าป้อนนมอิ่มปุ๊บแล้วเอามาเล่นปั๊บมีโอกาสที่ว่าท้องอืดจุก
อ๋อ
ก็มีโอกาสตายประมาณ 70%
อืมก็คือหมายถึงว่าเขาอิ่มแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งไปเล่นกับเขา
ค่ะ คือต้องเก็บใช่แต่ว่าก่อนจะป้อนนมเราสามารถที่จะเอาน้องมาเล่นก่อนได้สักพักหนึ่งแล้วเวลาป้อนนมปุ๊บก็คือให้น้องพักนอนเขาจะแข็งแรงกว่า
อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็น1 เดือนครึ่งเนี่ยเล่นไปได้เลยค่ะทั้งวันทั้งคืน
<laughs> เล่นจนเบื่อกันไปข้างนึงเลย
เล่นจนเบื่อกันไปข้างหนึ่ง
ค่ะ
อยู่เป็นก้อนก็ <laughs> อยู่เป็นกลุ่มน่ารักมาก
ค่ะ
น่ารัก
รวมกันกำลังน่ารักเลยอะไซส์เนี้ย แต่ละตัวก็น่ารักต่างกันไปเลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะดื้อซนก็ต่างกันเลยนะ
ดื้อซนต่างกันค่ะ
ค่ะ
เลี้ยงสัตว์เถอะค่ะคุณลูกค้าขาดีกว่าเลี้ยงเด็ก
<laughs> บอกใคร
บอกคุณลูกค้าค่ะถ้ากรงนี้นะคะจะเป็นกระรอกสายพันธุ์ดงที่ใหญ่ที่สุดในบรรดากระรอกนะคะ
ค่ะดง
รองลงมาจากพวกที่ติดพรบก็คือสามสีพวกพญาอย่างนี้เราจะไม่พูดถึงนะคะเพราะที่ร้านทำแต่ของถูกกฎหมาย
ค่ะ
กรงนี้จะเป็นกระรอกดงการกับดงเพชรที่ร้านจะทำกระรอกดงแค่3สายพันธุ์ก็คือดงการดงเพชรและดงปลาจีนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าชุดนี้จะเป็น1 เดือนครึ่งเหมาะกับมือใหม่
ไซส์ใหญ่เหมือนกัน
น้องสามารถกินนมได้กินผลไม้ได้เล่นได้ตลอดนะคะ
ค่ะ
ฉลาดดงจะเป็นสัตว์ที่ฉลาดที่สุดในบรรดาตระกูลกระรอกค่ะ
อ๋อ
ก็คือแบบต่อให้โตเต็มวัยแค่ไหนน้องก็ไม่ค่อยมีอาการหงุดหงิดไม่ค่อยดุร้ายเหมือนพวกหลักสี
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ถ้าราคาส่งเราจะอยู่ส่งที่ตัวละ400 บาท
นอนกลมเลยอะ
ราคาปลีกอยู่ที่ 600ค่ะ
ค่ะ นี่คือนอนนะคะเนี่ยนอนกันกลมเลย
นอนค่ะ อากาศหนาวรู้สึกแบบ
ค่ะอากาศเย็นน่ะวันเนี้ยน้องแบบนอนกัน ค่ะ
สอบถามครับราคาส่งแต่ละพื้นที่ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ราคาส่งแต่ละพื้นที่หมายถึงแต่ละจังหวัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นสายเหนือสายอีสานก็ค่าส่งที่จะอยู่ที่500 บาท
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นภาคกลางหรือปริมณฑลหรือว่า ทางแถบ นครนายกอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่าส่งจะอยู่ที่300 บาท
ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเป็นโคราชก็จะมีเป็น2รถนะคะรถตู้350รถทัวร์400ค่ะ
ภาคใต้น่าจะสูงสุดไหมคะ
ภาคใต้ก็จะมี3ชายแดนภาคใต้ราคาส่งจะอยู่ที่650
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่3ชายแดนภาคใต้ก็จะอยู่ที่500 บาทค่ะ
ค่ะ
แล้วเรารับประกันของนะคะของถึงมือมีปัญหา
ค่ะ
ทุกกรณีนะคะหูขาดหูแหว่งหางขาดไม่สมประกอบหรือว่าน้องสิ้นชีวิตเรายินดีเคลมเงินคืนค่ะ
ค่ะ รายละเอียดตรงนี้ก็ก่อนซื้อก็ติดต่อสอบถามคุยกันก่อนนะคะ
ติดต่อสอบถามก่อนดูของก่อนได้นะคะ add ID Line หรือเฟซ
ค่ะ
add เฟซมาดูของก่อนซื้อก็ได้ค่ะ
ค่ะ เฟซเจ๊ใช้อะไรอะตอนเนี้ย
เฟซตอนนี้ใช้เฟซหลักเลยก็คือเจ๊เลลาค่ะ
เจ๊ไลลา
เจ๊เลลาทักแชทมาได้ตลอด24 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกแก้ว บูมนกแก้วจะเหมาะสำหรับนกกระตั้วมาคอ African Grey Sun Conure แล้วก็ Eclectus ค่ะ ถัดมาจะเป็นบูม Lovebird Cockatiel ตัวนี้ก็สามารถทานได้ทั้งนก Lovebird Cockatiel แล้วก็ Green Cheek ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นบูมนกหงส์หยกค่ะ สามารถทานได้ทั้งนกหงส์หยก forpus แล้วก็นกฟินช์ค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ร้านก็จะอยู่ที่จตุจักรนะคะ มีทั้งราคาส่งราคาปลีก สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะ ท่านใดสนใจเราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ทั้งเบอร์โทรและก็ไลน์สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้โดยตรงค่ะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ
ค่ะถ้ากรงนี้นะคะจะเป็นกระรอกดงกับกระรอกสวนนะคะ
ค่ะ
วัยก็จะเป็นวัยที่2 เดือนต้องฝึกนิดนึงนะคะแต่สามารถฝึกเล่นได้ใช้เวลาไม่เกิน2 วันค่ะ ก็คือผลไม้ได้นมได้เหมือนกันนะคะยังกินนมได้อยู่ถ้าเป็นกระรอกสวนกระรอกสวนราคาส่งเราส่งอยู่ที่ตัวละ120 เป็นไซส์2
ค่ะ ค่ะ
เดือนนะคะถ้าราคาปลีกก็จะอยู่ที่200 บาท
ค่ะ
ส่วนดง2 เดือนนี้ราคาส่งจะอยู่ที่300 บาทค่ะ
ค่ะ
ราคาปลีกก็450 500แล้วแต่อารมณ์แม่ค้านะคะเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะบางทีก็แจกฟรีนะคะคุณลูกค้าค่ะ อยากได้ฟรีต้องมาที่ร้านสัมผัสแม่ค้าก่อนคุยกันก่อนอาจจะใจดีแจกฟรี2 ตัว
ไม่ซื้อก็แจกฟรีเหรอครับ
ไม่ซื้อก็แจกฟรีถ้าคนซื้อหล่อนะคะหน้าตาดีโอเคใช้ได้อยู่
งั้นผมขอสองตัว
โอเคจัดไปเลยค่ะเลือกได้เลยทั้งร้าน
ผมหล่อ <laughs> มั่นใจด้วย
มั่นใจ
เต็มร้อยค่ะ
<laughs>
ชุดนี้จะเป็นกระรอกดงนะคะเป็นไซส์ 2 เดือนครึ่งถึง3
ค่ะ
เดือนนะคะการฝึกอาจจะยากขึ้นอีกนิดนึงต้องใช้เวลาความมานะอดทนการโดนเจาะแบบแจกน้ำแดงอย่างเงี้ยมันต้องมีเสี่ยงอยู่แล้วนะคะ
อ๋อ อ่า
ถ้าเป็นชุดเนี้ยเราแนะนำว่าสามารถนำไปเลี้ยงสวยงามหรือว่าเลี้ยงเพาะพันธุ์จะโอเคกว่าแต่ถ้าเราอยากทำให้เชื่องมันก็เชื่องได้ประมาณ
อ๋อ อืม
70% หนึ่งเลยคุณลูกค้าต้องเล่นบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
วิธีการที่ว่าจะทำให้กระรอกเชื่องง่ายก็คือนมเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
ก็คือใช้นมล่อป้อนกับมืออาหารป้อนกับมือนะคะ
อ่า
จับรูปเล่นได้ตามปกตินะคะถ้าอยากแบบกลัวเล็บตัดเล็บได้แต่ฟันทางร้านไม่แนะนำให้ตัดฟันกระรอกนะคะไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่เราไม่แนะนำให้ตัดนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ไซส์นี้ก็ราคาส่งนะคะก็จะอยู่ที่250 ราคาปลีก350ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นกระรอกดงสายพันธุ์ใหญ่ราคาแบบโคตรถูกต้องบอกว่าโคตรถูกว้าวมาก
อ่าอันนี้คือตัวละ350นะ
ใช่ค่ะราคาปลีกนะคะราคาส่งอยู่ที่ 250คือราคาคุณลูกค้าเล่นได้แต่ว่าอาจจะแพงค่าส่งที่ลูกค้าแบบลังเลค่าส่งแต่ละที่มันแพงนะคะค่าส่งแม่ค้าร้านค้าไม่สามารถที่จะออกแทนได้นะคะไม่ต้องต่อบาทเดียวก็ไม่ลด
ค่ะปีก ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อ๋อเพราะว่าก็คือคิดตามขนส่งเขา
ใช่คิดตามขนส่งเลยค่ะบางรอบแม่ค้าขาดทุนก็มีนะคะยังส่งไป
ค่ะ ค่ะ
สุโขทัยค่ารถเก็บลูกค้ามา350ทางขนส่งเก็บ400แม่ค้าออก50 บาทควักเนื้อแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะ
อ๋อ
กำไร100ละ50 บาท
อ่า
และแถมเราประกันไงคือของไปถึงมือมีปัญหาเราเคลมเงินไม่อยากได้เงินคืนก็เอาเป็นของส่งต่อไปอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยคือเราให้สิทธิลูกค้าเลือก
ค่ะ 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 ไซส์นี้ก็ถ้าจะเลี้ยงเชื่องนี่ก็อาจจะยากนิดนึง
ยากนิดนึงค่ะใช้ความอดทนนิดนึงก็ต้องเสี่ยงนิดนึงแต่ดงอ่ะมันจะฝึกง่ายอยู่แล้วค่ะมันใช้เวลาไม่ได้นานเหมือนหลากสีถ้าหลากสีบางจังหวัดบางพื้นที่นี่คือแบบดื้อมากฝึกไม่ได้ฝึกเอาไม่อยู่
ค่ะ อ่า ค่ะ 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 อ่า สำหรับกระรอกอันนี้ก็คือเลี้ยงได้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
ใช่ค่ะถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
ร้านก็จะเปิดวันอะไรคะ
ร้านจะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะคะ
เสาร์อาทิตย์ก็คือจะมาที่จตุจักรนะ
ใช่ค่ะเจเจมอประตู4นะคะร้านเจเลลา
ค่ะ ค่ะ ออกจากประตูสี่มาก็คือเดินมาทางซ้ายมือ
ใช่ค่ะป้าเลยแม่ค้าสวยสุดในเจเจมอค่ะ
ค่ะ <laughs> สวยสุดด้วย
สวยสุดค่ะ
ใครการันตี <laughs> การันตีตัวเองโอเคค่ะ
แม่ค้าเอง โอเค เราก็วันธรรมดานะคะจันทร์ถึงศุกร์แม่ค้าขายทางออนไลน์นะคะสามารถดูของได้
อ่า ค่ะ ติดต่อได้ที่ Facebook
เฟซบุ๊กค่ะหรือว่า
ค่ะ
add ID Line
ค่ะ ID Line นี่คือค่ะเบอร์อะไรคะ
มาที่เบอร์โทรค่ะ 083 088 6966 ค่ะ
ค่ะ เดือนมีนาเดือนเมษากระรอกก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะ
เยอะอยู่ค่ะเยอะอยู่อาจจะมีแจกเรื่อยๆด้วยแจกฟรีนะคะเพราะว่าขายไม่หมด
ค่ะ อ่า <laughs>
ขายบ้างแจกบ้างหมดทุกอาทิตย์นะคะคุณลูกค้า
ค่ะ <laughs> ท่านใดที่สนใจนะคะติดต่อสอบถามกับทางร้านได้โดยตรงนะคะทางร้านเองก็สามารถส่งให้ลูกค้าได้ทุกจังหวัดนะคะ
ค่ะ ค่ะได้ทุกจังหวัดนะคะ